สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงเวลาของข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าวประจำวันอาทิตย์ที่แปด พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะวันนี้รายละเอียดของข่าวน่าสนใจหลายข่าวเลยทีเดียวค่ะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะเริ่มมีแนวที่จะดีขึ้นในเรื่องของผู้ติดเชื้อลดลงเรื่อยๆค่ะ พร้อมกันนี้ก็มีรายละเอียดของข่าวที่น่าสนใจจากกรมรบพิเศษที่หนึ่งค่ายวชิราลงกรณ์ด้วยสักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและข่าวนี้เป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีในวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นห้าสิบแปดรายนะคะ โดยมาจากในจังหวัดสามสิบห้ารายจากต่างจังหวัดสองรายและจากในพื้นที่กักตัวยี่สิบเอ็ดราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม สามหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ราย โดยมีผู้ที่ป่วยและรักษาตัวจนหายกลับบ้านได้หนึ่งร้อยยี่สิบราย กำลังรักษาตัวอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ ราย สำหรับในวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายค่ะเป็นรายที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ โดยผู้เสียชีวิตรายที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่นั้นเพศชายอายุเก้าสิบเอ็ดปี อยู่หมู่ที่แปดตำบลตะลุงอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เสียชีวิตคือสูงอายุและไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ สำหรับเรื่องของการฉีดวัคซีนถือว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งในการกระตุ้นภูมิและเพื่อป้องกันมิให้อาการรุนแรงขึ้นดังนั้นในห้วงระยะเวลาที่มีการรับการฉีดวัคซีนก็โปรดให้ความสนใจ และในส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งใหญ่ในเรื่องของการป้องกัน ล้างมือให้บ่อยค่ะ สวมหน้ากากอนามัย สัมผัสสิ่งใดที่ไม่มั่นใจว่าสะอาดหรือ ไม่มั่นใจว่าเราจะ จับต้องเชื้อโควิด สิบเก้า และนำสู่เข้าร่างกายหรือเปล่า ล้างมือให้บ่อยค่ะ พกสเปรย์แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ติดตัวไปด้วย ฉีดพ่นในพื้นผิวสัมผัสที่เราจับต้อง ก็เป็นการสร้างความมั่นใจอย่างหนึ่งนะคะ และที่สำคัญตาจมูกปากไม่ล้วงแคะแกะเกาค่ะ สื่อนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเรา ก็คือตาจมูกและปากในเรื่องของโควิด สิบเก้า ระมัดระวังป้องกันได้ อันตรายจากการติดเชื้อก็จะลดลงค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ กรมรบพิเศษที่หนึ่งค่ายวชิราลงกรณ์ลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบปัญหาทางสังคม ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากจน ผู้ยากไร้ จำนวน หกสิบ ครัวเรือนค่ะ กรมรบพิเศษที่หนึ่งค่ายวชิราลงกรณ์พลร่มป่าหวายจังหวัดลพบุรี จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการพลเรือนขุนอาสาห้าสองสี่จากกองพันรบพิเศษที่สองกรมรบพิเศษที่หนึ่ง จำนวนหกนาย พร้อมด้วยยานพาหนะของหน่วย ร่วมกับนายอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี และเทศบาลตำบลบ้านท่าหลวง พร้อมด้วยผู้นำชุมชน ร่วมกันลงพื้นที่เดินเท้านำถุงยางชีพ ประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งไข่ไก่น้ำมันพืชนมกล่องน้ำดื่ม และผ้าห่มกันหนาว ไปมอบช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบปัญหาทางสังคม ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากจน รวมถึงผู้ยากไร้ และผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนกว่า หกสิบ ครัวเรือน ในพื้นที่ห่างไกลของตำบลบ้านท่าหลวง อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และเป็นขวัญกำลังใจ ตลอดจนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ตามนโยบายของกองทัพบก ซึ่งกำหนดให้หน่วยงานทหารในทุกพื้นที่พร้อมให้การช่วยเหลือ และเป็นที่พึ่งให้แก่ประชาชนในทุกโอกาส
ไม่ได้ยินหรอกค่ะ ไม่ได้ยิน แม่ยาย ที่บ้านอยู่กันกี่คน อยู่สามคน อยู่สามคน เจ็ดสิบเจ็ด ยังสวยอยู่ โอ้ยังสวย เข้าจะเข้าโลก
ครับจะหนาวถึงสิงหาเนี่ยอากาศเช้าจะหนาวแต่กลางวันก็
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวทั้งหมดจากทีมข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีนะคะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาการรายงานข่าวของเราในวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วคุณณรงค์ศักดิ์ พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ